สวัสดีครับเมื่อนี้มาใส่เบ็ดปลาค่อครับผม มาลุยกันเลยครับผม เบิ่งบรรยากาศรอบนอกครับผม
เนาะ เอาใส่หาว
มาที่แรกแห่งยานบ่ถือใจปลาเบิ่น
งามงาม แถวนี้มันเห็ดกินยากอยู่เด้อนี่มีแต่หินนะนี่ เนี่ยตะขอเข้าไป มีแต่หิน
แต่มันตื่นกันย่างรัดแต่มันพอไปได้กับย่างออก ปัญหาได้อีกว่าจะกลางบ่
โอ้ยได้สอง
เออ
มุมบุญ
ทั้งอึ่งห้องพุ่น อุ้ยอึ่งเผาเลยเลยเนี่ย
อืม
ลอง
ฮะ
เสียงอึ่งเผาเลยพุ่น
คุณแล้วนี่ปลาคุณแล้ว
เสียงอึ่งเผาเลยนะ เอออึ่งเผาเลยนะห้องเลยออกออกกันนะ
เลาะนี่ อันนี้ต้นทูบฤาษี มันบ่แม่นปลาผือ เนี่ยเขาเป็นต้นทูบฤาษีอ่ะ
เคยกินว่าแกงนอสุกฤาษี
บ่
ที่ยังบอลนี่แหละเคยกินแกงบอล
ที่แรกสิเอาขากล้องมา อย่างจบดีเด้เมียบ่ให้เมียสิไล่สด เอ้ยเห็นดอก
เออเขาทำมาหากินนั่นแหละถูกแล้ว ของมาม้วนมาหากินนะซื้อ
เมียว่าแม่นสิไปใส่เบ็ดหรือสิไปกินเหล้าเมียว่า ว้าย
นี่ว่าเด้อย่างตาย
มันก็ถึงสองละเด้อสะดอก
ยางตายเอาเลย
<laughs> ก็ถึงสองละดอก
ตอนก็ทนเหรอ
คนหนึ่งเด้อ
เสียงบ่พอบ่ปานน่ะ
ไอ้ผมมากินเขาไอ้ไหน
พอมันเป็นอันนี้เป็นแล้วมันใส่ขี้กันเลย
บ่มีประกัดบ่วะ
เขาคิดว่ามีอยู่ดิ
นี่นี่นี่น่าจะมี
นี่ต้องกับมุมนี่ต้อง
นี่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 เดินนี่เลยนี่ตอง
เออ แล้วมันจะได้มึงอีกหลังนึง
เออ
เดี๋ยวเท่าไหร่ดอกใส่แมงที่
เรื่องพี่น้อง สถานที่
โอ้ยอันนี้บ่ต้องอันสาง
เออปักไปเลย
มาเด้อพี่น้องไปอยากมาหาอยากหากิน
จักรนเส้นหน้าแข้งคนเดียววะมีดนะ
อยู่กินแบบอีสานบ้านเฮาครับผม หาอยากหากินต้นทุนเฮามันหน่อยพี่น้อง
อ่านี่คือต้นสูบฤาษีเลยนี่
ไหน
สูบฤาษี
นี่บ่แม่นหังนกบ่ตอง
อยากรู้น้ำนะ
เฮ้ย โอ้รอบรอบฮะ ตกใจเบิด มืดค่ำมาแล้วเด้อพี่น้องฟ้ามืดมาแล้ว จะตกเด้อถ้าตกนี่จะได้ไต่อึ้งแหละตกเนี่ย เนี่ยนั่นแหละเป็นจะมีปลาหลายปลา เออ
เดี๋ยว ข้อหาสิบ่ต้อง กาว่าเลยจักสี่สิบอันนี้ไฟเอาหุ่น นับอีกนะ ตัวนี้ไหม
แรกครับพี่น้องเมื่อนี้ครับผมนี่นี่นี่พี่น้อง พานตองครับเพื่อนละ <laughs> แต้มแรกครับพี่น้องพี่น้อง
ฝนมาอีพอ
เบิ่งฝนกำลังมาเลยโอ้โห
ดับเคียงเดี๋ยวนี้
เอาพี่น้อง
เอาใส่ตัวใส่ตัวเลย
ต่อไปเลยครับผม
ไอ้
สวัสดีครับ มาพบพ่อกันยาม เด็กครับผม้เนี่ย
โอ ยคือบ่ทายบางหันดังไฟอย่างยากกันนะไหม
นี่เอาพบพ่อกันเบิ่งด้วยครับพี่น้อง นี่กินอันนี้ไปก่อนครับผม
โอ้ย
ดังไฟยากยากคือบ่ทายหัวหน้า
นี่ นี่ครับโอ้ ของแท้ครับของแท้ บรรยากาศโอ้พี่น้องอยากให้มารับชม อยากให้มาพบพ่อ
หัวหน้ายุดมากกว่าใครเลยนี่หัวหน้ายุดเลยลูกพี่ผมมัก
อืม
ทีนี้แล้วมักแบบนี้ละ
บรรยากาศ
แต่ว่าเราสิเลี้ยงยังไง
เดี๋ยวพา
อีหลี
เดี๋ยวพาทีมงานมาสอนกุ้งมารอบต่อไป
รอบเล็กไปกงเนาะ
สอนสอนสอนเอาเบิร์ดถูกยัง
พุ่นพุ่นพุ่น
เอา จาน
เอียงเอียงเอียง
ยุ่ง ยุ่ง
อ๋อทหารเรือ
ติดแล้วนั่นน่ะปะ เห็น
ติดอยู่แต่วันว่าท่านได้อุ
มันยังไม่หง
มันยังมีหงเออ
อืม เอ้ยความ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 
เอากินข้าวกัน
นั่นละ กินข้าว
อืม
พอมีความ
บ้านจีนพ่ออย่างนี้แฮง
เด้อพี่น้องกินข้าว
เอ้า
กับปลาคอใหญ่
บ่ถนัดปานใดว่า
กินข้าวกับปลาคอใหญ่
มึงใหญ่กูเห็นนะ เอ้ยกูเรียบเฮียก็เฮียเก็บนั่นกับว่าทัน
เอา พี่น้องลุยเลยลุยเลย
เอา
แต่ตัวตัวว่าเวลาน้ำมันสะทบ ลงกับพื้น
เด้อพี่น้อง ลายเตรียมตัว แต่ยุงกัดยังเออ
ถ้าน้ำปลาขมปักน้ำปลาขมเก็บ เลยน้ำปลาขมอ่ะ
เออโอ้ลืมเอาพินมาว่ะจาน ถ้าเอาพินมานี่ต้องแนวต้องแนวนี่โอ้ม่วนกรุบเลยนี่ เอานั่งรออั่น
บ่บ่ บ่บ่เขาเจ้าพัก
อืมแล้วสูงจอบเพอวะ
เจ้าเพิ่มแบบเลย
คุยแล้วมันลอย
กินข้าวกับปลาค่อยใหญ่ กินข้าวกับปลาค่อยใหญ่
ทำแบบเมื่อกูจะจม
เอาอู้จานลืมลืมลืมช็อตเด็ดว่ะ ลืมช็อตเด็ด นี่พี่น้อง แนวแก้หนาว แนวแก้หนาว
เอาครับคือตอนนี้นะครับ
เอ้า
ตอนนี้คือว่า
พูดเปกเอ้าอืม
เขาอยู่กลางหุบเขาจักอย่างนี่แหละแต่ว่า
อืม
มันเป็นแอ่งอะทาครับพ่อได้ทำมาหากินครับผม
อืม
อืม
อ่าพ้นจากพ้นจากไอ้ชั่วโมงจากโรงงานนะครับก็ได้มาหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับผม
เออ
อืม
เพราะว่าก็คิดฮอดบ้านอยู่ครับ แต่ก็ คิดฮอด คิดฮอดแต่ก็กลับบ่ได้
ภาระเฮาต้องมี
แม่นครับถ้าเฮาก็ ขอใช้ชีวิตแบบนี้ซะเนาะแถวนี้เนาะ
อืม หืม
อืมเอาอึ้งว่ะจาน
อีหยังว่าซั่น
อึ้ง
เสียงอึ้งฮ้อง <laughs> อีหยัง
มันว่าอีหยังวะ ถ้ามึงบ่อยู่ในป่าหญ้านี่เสร็จ
เออ